Toyota Revo ปี 22 แน่นอนเลขไมล์น้อยมากๆ วิ่งมาน้อยมากๆ พร้อมทั้งนี่ตู้ทึบค่ะ เสริมแหนบเติมหล่อให้อย่างสวยเลยนะคะ ซื้อรถวันนี้พี่จ่ายงวดแรกให้จีน่าอีกทีปีหน้านู้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ไปพร้อมๆกันเลยละกันค่ะ วันนี้จีน่าอยู่ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็มาบอกข่าวสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยๆสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานหลังจากปีใหม่กินเลี้ยงส่งเลี้ยงกัน วันนี้จีน่าพามาดู Revo กันค่ะ Toyota Revo ปี 22 แน่นอนเลขไมล์น้อยมากๆ วิ่งมาน้อยมากๆ พร้อมทั้งนี่ตู้ทึบค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยากไปวิ่งงานเคอรี่หรือรับส่งของเนี่ยสบายๆเลยนะคะ เอาง่ายๆ พร้อมใช้งานมาอยู่แล้ว รถพร้อมทำกินพร้อมหาเงินทันทีค่ะ วันนี้ซันตี้จีน่าจะพาไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างมาเลยค่ะ อย่างแรกเลยเสริมแหนบเติมหล่อให้อย่างสวยเลยนะคะ สีเดิมทั้งลำบางเดิมทั้งลำแน่นอนสีขาวสวยมากเลยนะคะ ทุกอย่างปี 2022 นะคะ รถใหม่มากเจ้าของลำดับเดียวค่ะ เรียกได้ว่าน่าจะประทับใจหลาย ๆ ท่านกับงบที่สุดคุ้มมาก ๆ เลย ออกรถ100 เดียวนะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการเอาง่าย ๆ พี่ซื้อคันนี้ไปเนี่ย รถขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะเดี๋ยวไปดูกันที่ภายในห้องโดยสารกัน ใหม่มาก ใหม่โคตรๆเลยสำหรับปี 22 คันนี้วิ่ง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถุงซีลไม่ได้แกะดูได้เลยหน้าจอทัชสกรีนทุกอย่างบอกเลยว่าเล่นง่ายใช้ง่าย เชื่อมบลูทูธได้นะคะ สายฟังเพลงสายรักในการฟังเพลงเนี่ยบอกเลยว่ามีเดียจุกๆแน่นอน เกียร์ 6 สปีดค่ะ เอาไว้รองรับพละกำลังสุดแรงเกิดของท่านๆได้อย่างแน่นอน เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สวยมากๆเลย นอกจากนี้บาร์โค้ด serial number ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยค่ะ ใหม่ตอกย้ำความใหม่จริง ๆ ค่ะ หลาย ๆ ท่านกำลังอยากดูห้องเครื่องกันแล้วใช่ไหมคะว่ารถไว้ใช้งานเนี่ย ปีนี้ปีใหม่ขนาดนี้ห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนไป พละกำลังสุดแรงเกิดค่ะ 150 แรงม้าและเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใช้น้ำมันดีเซลค่ะ แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยแล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจีน่าตรวจเช็คให้มากกว่า 220 จุดทั่วคันค่ะ เดี๋ยวดูแลให้ว่าจะเป็นห้องเครื่องช่วงล่างภายนอกภายในเนาะคันนี้พร้อมหากินทันทีค่ะ ใครกำลังอยากได้รถหากินอยู่มาเลยค่ะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีทุกอย่างค่ะ ในงบ 100 บาท พร้อมทั้งมีโปรปีใหม่ด้วยนะ ในงบที่เบามากๆเลย คุณควรจะได้ปีใหม่ไมล์น้อยจริง ๆ ของดีราคาถูกแล้วโตโยต้าเนี่ยเป็นรถยนต์ที่ไม่จุกจิกนะคะ ใช้งานง่ายไม่จุกจิกขับไปยาวๆเลยค่ะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการซ่อมแน่นอนค่า maintenance ก็ถูกนะ แล้วก็ในเรื่องของอะไหล่หาง่ายทุกอย่างเลย ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วราคาเขาแข็งโป๊กเลย ขายต่อก็ยังได้กำไร จัดไป 419,000 บาท ปี 2022 ไม่น้อยมาก ซื้อรถวันนี้พี่จ่ายงวดแรกให้จีน่าอีกทีปีหน้านู้นนะคะ สามารถ save เงินในกระเป๋าไว้กินเลี้ยงปีใหม่ได้อย่างสบาย ๆ เลยค่ะสำหรับคันนี้ สวยมากรีโวตู้ทึบตอนเดียวคันนี้สนใจจัดเลยค่ะ 419,000 พร้อมอยู่ที่นี่แล้วศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ ใครอยากดูรีวิวรอบคันหรืออยากดูรุ่นไหนอีก หรือเคยใช้รุ่นนี้ไหม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจีน่ามาจัดให้ต่อค่ะ ส่งฟรีทั่วไทย ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการ รับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง 2 ปีเลยค่ะ เข้ามาหาจีน่าได้เลยค่ะ